สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมจะนำเอา Edifice อีกเรือนหนึ่งที่ผมว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากที่สุดเรือนหนึ่งในปีนี้เลยก็ว่าได้มาให้ดูกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตาดีมากนะฮะ แล้วก็มีองค์ประกอบของนาฬิกาที่แบบมันดูแพงอยู่หลายจุดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเรือนนี้มันก็คือรหัส E F S S ห้าเจ็ดศูนย์ D หนึ่ง A U D F นะครับ แน่นอนว่า Edifice เนี่ยเพื่อนๆก็จะคุ้นเคยกับการที่มันเป็นนาฬิกา Sport นะฮะ แล้วก็หน้าตาดีไซน์หลายๆอย่างเนี่ยมันจะมาแนวแบบมอเตอร์ Sport อะซึ่งในช่วงหลังๆมานี้นะครับ Edifice เนี่ยเขาก็จะเริ่มมีการพัฒนา line up ที่มันเป็นรุ่นที่เรียกว่า Slim Line นะฮะ ซึ่งมันจะมีหน้าตาที่ไม่ค่อยไปทางมอเตอร์ Sport เท่าไหร่ละ มันจะไปทาง Sport แบบกลางๆ แล้วก็ดูดีขึ้นมากๆเลยนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีมากๆของแบรนด์นี้เลยนะครับ โดยที่รุ่นนี้มันก็เป็นหนึ่งในรุ่นใหม่ที่มันออกมาแล้วแบบดูดีมากนะ แล้วก็เห็นแล้วแบบชอบมากๆเลยนะครับ เริ่มจากตัวระบบของเรือนนี้ก่อนเลยนะครับ เราจะเห็นมันเขียนว่า Solar Power ตรงนี้นะฮะ หมายความว่าเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาควอตซ์นะ ที่มีระบบการทำงานที่มันสามารถชาร์จพลังเข้าไปเก็บสะสมได้ แล้วก็เอาออกมาใช้ได้เรื่อยๆนะฮะ มันก็จะทำให้เราประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้น ไม่เหมือนกับแบบพวกแบตทั่วไปที่ปี สอง ปีก็ต้องเปลี่ยนละ ไอตัวเนี้ยมันก็จะนานกว่านั้นนะครับ โดยที่สังเกตดูนะฮะ เราแทบจะมองไม่เห็นแผงโซล่าเลย เพราะว่าเขาจะมีการเก็บแผงแบบค่อนข้างจะเนียนบนหน้าปัดนะฮะ ซึ่งพอเราหมุนเจอแสงบางมุมนะฮะ เราถึงจะเห็นนะว่ามันจะมีวงที่แบบสีมันเพี้ยนๆจากชาวบ้านไปนิดนึงอ่ะ ก็คือไอ้วงโครโนกราฟด้านในสามวงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะเป็นจุดที่เป็นตัวชาร์จพลังงานโซล่านั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราดูในบางมุมอ่ะเราก็แทบจะดูไม่ออกเลยนะว่าสีมันจะแบบต่างกันนิดนึง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีไซน์แผงโซล่าที่ทำออกมาค่อนข้างจะดีนะฮะ เหมือนกับ Casio หลายๆรุ่นน่ะที่มันเป็นโซล่าหรือว่า G-Shock อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีการซ่อนแผงพวกนี้ไว้แบบค่อนข้างจะเนียนเหมือนกันนะ อันนี้ Casio เขาทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ โดยที่รุ่นนี้มันก็เป็นระบบโครโนกราฟด้วยนะครับ เข็มวินาทีหลักของเรือนนี้มันจะอยู่ด้านซ้ายนะฮะ ก็คือเป็นวงเล็กๆแบบนี้ โดยที่มันก็จะแบบกระดิกแบบน้อยๆมากๆเลยอ่ะ ด้วยความที่เข็มมันเล็กอ่ะทำให้มองผ่านๆเนี่ยเราแอบจะนึกถึงว่ามันเป็นนาฬิกาออโต้เหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันจะไม่มีเข็มใหญ่ๆมากวนตาเราเท่าไหร่ ส่วนวงด้านบนด้านล่างเนี่ยก็เป็นระบบจับเวลาของโครโนกราฟแล้วนะฮะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวอักษร เอช เอ็ม แอล อยู่นะฮะ ซึ่งมันมาจากคำว่า High Medium แล้วก็ Low ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวบอกว่าพลังงานที่เราเก็บจากตัวโซลาร์เซลล์อ่ะมันมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างตอนนี้เข็มมันชี้ไปที่ High ก็แปลว่ามันเก็บไว้แบบค่อนข้างจะเต็ม max ละนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมาที่ Medium มาที่ Low เนี่ยเราอาจจะต้องเอาไปเจอแดดเจอแสงสว่างบ้างนะ คือจริงๆระบบโซล่าของเรือนี้มันสามารถชาร์จได้แม้กระทั่งแสงไฟนีออน แสงไฟในอาคารนะฮะ คือไม่จำเป็นจะต้องเจอแดดอย่างเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ใส่เรือนนี้เป็นประจำนะครับ ในชีวิตประจำวันใส่แบบทั่วไปเลยอ่ะ มันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปโดน ยู วี แรงๆนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยของเรือนนี้นะฮะ แล้วก็ตัวเข็มด้านล่างเนี่ยพอเราเข้าโหมดจับเวลานะฮะ กดจับเวลาด้านบนหนึ่งทีปุ๊บ มันก็จะวิ่งกลับมาตรงที่ตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์ และด้านบนที่เป็นตำแหน่งเข็มวินาทีเนี่ยมันก็จะเริ่มจับเวลาละนะครับ และด้านล่างเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเข็มนาทีแทน พอจับเวลาเสร็จปั๊บก็กดหยุดที่เดิมนะฮะ แล้วก็สามารถกด reset ตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นระบบ chronograph ทั่วไปเลย แต่ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะฮะ เป็นแค่หลักวินาทีอะไรประมาณนั้นนะครับ พวก millisec อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงขนาดนั้น แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่ามีช่องวันที่ซ่อนอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่องวันที่ที่ผมว่าแปลกไปนิดนึงนะ ตรงที่มันมีระยะความลึกจากช่องลงไปอ่ะค่อนข้างมากนะฮะ คือถ้าเกิดผมมองเอียงๆแบบนี้เราจะเห็นเลยนะว่ามันเป็นหลุมที่แบบเฮ้ยมันจมลงไปแบบผิดปกติมากเลยอ่ะ คือปกติวันที่อ่ะมันจะไม่ได้จมลึกขนาดนี้นะฮะ มันจะตื้นๆหน่อย แล้วก็มองหลายๆมุมเนี่ยมันก็จะเห็นตัวเลขได้ชัดนะ แต่อันเนี้ยผมก็แอบเดาว่ามันคงติดกลไกหรือว่าแผงชาร์จโซลาร์เซลล์ของตัวหน้าปัดแหละนะครับ มันก็เลยต้องมีระยะลงไปลึกประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็เป็น detail ที่แปลกดีเหมือนกันนะ ส่วนตัว lume นะครับก็มีมาให้ตรง marker ด้านนอกด้วยนะครับ แล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มี lume มาให้นะฮะ แต่ว่าเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยจะสว่างกว่าชาวบ้านนะ ส่วน marker ด้านนอกเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่อ่ะ จะแบบบางๆนะฮะ ดังนั้นเวลาเข้าที่มืดเนี่ยก็อาจจะเห็นเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยชัดกว่าพวก marker พอสมควรเลย ส่วนกระจกเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเรือนนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น sapphire crystal เลยนะฮะ แล้วก็มีการเคลือบตัดแสงสะท้อนที่โอเคเหมือนกันนะ อย่างเวลามองในระยะไกลๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะเห็นหน้าปัดได้ชัดเจนดีมากเลยนะฮะ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร แล้วก็ตัวเม็ดมะยมเนี่ยไม่ได้เป็น screw down crown นะครับ สามารถดึงออกมาทีหนึ่งเพื่อหมุนตั้งวันที่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาทีหนึ่งเพื่อหมุนตั้งเวลา อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเรือนนี้นะฮะ ก็คือเรื่องของตัวเคสนั่นเองนะครับ คือเคสของเรือนนี้มันเป็นองค์ประกอบที่ผมว่ามันมาจากนาฬิกาแบบแพงๆหลายๆเรือนเลยนะ อย่างตัวขอบ bezel อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็จะแบบเห็นแล้วรู้สึกแบบเหมือนพวก AP อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมันมีเหลี่ยมมุมเป็นหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็หน้าปัดด้านในวงกลมขอบบางๆนะ แต่มันก็แบบไม่ได้เหมือนเป๊ะขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าเรื่อง sizing เรื่องรูปแบบการเล่น detail เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะต่างกันนะฮะ มันไม่ได้มีตัวน็อตอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนตัวเคสที่เป็น body นะฮะ มันก็ออกมาแนวแบบ Patek Philippe อะคือคนที่แบบคุ้นเคยกับ Patek Philippe Nautilus เนี่ยเห็นปั๊บก็จะรู้สึกว่าเออมันมีดีไซน์ที่มันใกล้เคียงเป็น body language ทางนั้นเหมือนกันนะฮะ ส่วนพวกน็อตอะไรแบบเนี้ยผมก็จะไปคุ้นๆกับพวก Bell and Ross หรือว่า Hublot นะฮะ ซึ่งมันก็เป็น detail ที่ดูเป็นนาฬิกา Swiss มากๆเลยอะแล้วก็ตัว lug ของเขาเนี่ยก็เป็น integrate bracelet แบบนี้เลยนะฮะ การทำเหลี่ยมมุมโค้งๆแบบนี้ก็จะแบบมาแนว AP เลย ซึ่งถือว่าสวยงามมากนะครับ มันเรียกได้ว่าเอาองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันอยู่ในนาฬิกาที่มันดูดีอะมาผสมผสานกันนะครับ จนออกมาเป็นเรือนหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีหน้าตาเฉพาะตัวเหมือนกันนะ คือถ้าเกิดให้เอาไปเทียบกันตัวต่อตัวซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย มันก็พูดว่าแบบเออไปเหมือนเป๊ะก็คงไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะดูสวยในแบบของมันพอสมควรเหมือนกันนะครับ ส่วนสายเนี่ยอาจจะแบบเป็นอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันขัดกับตัวเรือนนิดนึงนะฮะ คือตัวเรือนเนี่ยมันมาเป็นแบบวัสดุดีมากเลยนะ เป็น stainless steel ทั้งตัวเรือนเลยนะฮะ แบบแน่นๆแบบนี้เลย มีการขัดเงา detail ขัดด้านคมกริบเลยนะครับ คือเส้นสายความคมเหลี่ยมมุมเนี่ยยังกับ AP เลยนะฮะ มีความใกล้เคียงกันเลยทีเดียว แต่พอมาเจอตัวสายที่มันแบบมีความมนน่ะ คือแทนที่เขาจะให้สายแบบตัดตรงๆมาเหลี่ยมๆสันๆชัดหน่อยนะฮะ เขาดันให้สายที่แบบมันมีความโค้ง มีความมนๆนะครับ แล้วก็ texture เนี่ยรู้สึกว่าคุณภาพมันไม่เหมือนกับตัว lug กับตัวเคสนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้เข้ากันซะทีเดียวนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ขัดตาไปหน่อยนะครับ คือถ้าเกิดสายมันมาตรงๆเหลี่ยมมุมมันจัดจัดสันมันชัดกว่านี้คมๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะเข้ากับเรือนนี้ได้ดีขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะ ส่วน buckle เนี่ยก็มี micro adjust มาให้ สาม รูนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอเลยแหละสำหรับการปรับระดับให้มันแบบพอดีกับข้อมือเรานะฮะ สายสำหรับข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมนะฮะ ตัดเสร็จปั๊บเนี่ยยังเหลือให้ตัดได้อีกข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะสะดวกนะสำหรับคนข้อมือเล็กนะฮะ โดยที่ case size ของเรือนนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าดูจากตัวเลขในเว็บนะมันอาจจะใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราวัดนะจากส่วนที่มันอยู่ซ้ายสุดไปถึงขวาสุดเนี่ยมันจะได้ประมาณ สี่สิบสี่ มิลเลยนะฮะ แต่ในความเป็นจริงนะฮะที่มัน สี่สิบสี่ มิลเนี่ยเพราะว่ามันมีส่วนที่มันยื่นซ้ายยื่นขวามาแบบนี้คล้ายๆเป็น crown guard ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งไซส์จริงๆเนี่ยที่ผมแบบรู้สึกได้นะว่ามันเหมาะจะเป็นไซส์นั้นมากกว่าเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นไซส์ประมาณสัก สี่สิบ มิล สี่สิบเอ็ด มิลมากกว่านะครับ ก็คือวัดจาก bezel ประมาณนี้นะทำให้มันก็เป็นนาฬิกาที่ดูไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะในการใช้งานจริงนะครับ ส่วนความบางเนี่ยอยู่ที่ สิบ มิลเท่านั้นนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ lug to lug เนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรือนนี้ทำได้ดีนะฮะ เพราะว่าอยู่ที่ สี่สิบแปด มิลเท่านั้น คือปกติแล้วนาฬิกาทรงที่แบบมันเป็น integrate bracelet แบบนี้ ถ้าอย่าง AP นะฮะ ถ้าเกิดไซส์หน้าปัด สี่สิบเอ็ด มิลเนี่ย lug to lug เนี่ย AP นี่ซัดไปประมาณ ห้าสิบ กว่าๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะกางเยอะมากเลย แต่พอตัวเนี้ย lug to lug มันแค่ สี่สิบแปด มิลน่ะ เวลามันขึ้นข้อมือนะครับ มันก็จะค่อนข้างแบบพอดีอะแล้วก็จะไม่รู้สึกว่ามันกางเยอะแยะอะไรเท่าไหร่นะฮะ คือมองจากด้านข้างเนี่ยเรายังพอเห็นความโค้งลงมาเข้ากับข้อมือเราได้ดีพอสมควรนะครับ ขนาดคนข้อมือเล็กแบบผมอะยังใส่แล้วแบบรู้สึกโอเคมากเลยนะฮะ คนที่ข้อมือใหญ่กว่านี้นี่ต้องบอกเลยว่าหายห่วงเลย พอขึ้นข้อมือเสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ดูดีแล้วก็ดูแพงมากๆเรือนหนึ่งของ Edifice เลยนะฮะ เท่าที่ผมเคยใส่มาเลยนะ คือผมเนี่ยก็ใส่ Edifice มาหลายเรือนละ แต่ละเรือนเนี่ยมันก็จะมีจุดนั่นจุดนี่ที่แบบผมอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ แต่เรือนนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดนับแค่ตัว body นะ ตัวทรงนาฬิกาภาพรวมเนี่ยแทบจะไม่มีจุดที่ต้องติเลยอ่ะ อาจจะมาแบบขัดขัดใจที่ตรงสายนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ที่แบบมันไม่ได้เข้ากับตัวเรือนมาก แต่รวมๆแล้วเนี่ยผมว่าเป็นนาฬิกาที่แบบดู Sport นะฮะ ใส่ไปแบบลุยๆ หรือว่าใส่ไปงานทางการอะไรก็ยังได้นะครับ ซึ่งสเปคการกันน้ำเรือนนี้กันได้ สิบ บาร์ด้วยนะครับ ก็คือประมาณ ร้อย เมตรนะ คือใครจะเอาแบบไปลงทะเลไปลงสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้มันก็ยังทำได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ผมว่าครบครันพอสมควรเลย แล้วก็หน้าตาเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยนะฮะ คือจะบอกว่าเรือนนี้ราคาแบบ สามสี่ หมื่น ผมว่าก็ยังได้นะ ใครที่อยากได้นาฬิกาที่มันให้กลิ่นอายแบบนาฬิกาแพงๆของ Swiss อะผมว่าเรือนนี้ตอบโจทย์ได้แบบไม่เขินเลยนะครับสำหรับราคาของเรือนนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่แพงเลยนะ คือทีแรกผมเห็นหน้าตาเรือนนี้นะ ตอนที่มันโปรโมทนะครับ ผมก็นึกว่าเขาจะเปิดมาแบบหมื่นสองหมื่นอะไรแบบนี้นะฮะ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาเปิดราคามา เจ็ดพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เวลาเราซื้อเนี่ยก็แล้วแต่โปรโมชั่นเลยนะฮะ ส่วนลดนั่นส่วนลดนี่นะครับ ซื้อไปซื้อมาเนี่ยราคามันก็อยู่แถวๆประมาณ หกพัน กว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบยอมรับได้สบายมากเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็น่าใช้งานสุดๆเลยนะฮะเรือนนี้ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ